สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย้ทุกคนมาแล้วมาแล้วกับน้อง DICE กับ comeback ล่าสุด
ล่าสุด
ปล่อยวันนี้ถ่ายวันนี้เลย แต่ได้ลงเมื่อไหร่ไม่รู้
เออ ก็จะจะพยายาม
ให้เร็วที่สุดนะคะทุกคน
อืม
กับเพลงที่มีชื่อว่า BANG
แบ
เธอจำได้ไหมตอนนั้นที่เหมือนน้องปล่อยภาพออกมาแล้วเราก็แคปไป
อืม
ก๊อปไปโพสต์ในกลุ่มแล้วบอกว่ากราฟิกแตกแบบภาพ
ภาพสวยมาก
ภาพแบบเลิศมากแบบ
ที่โปรโมทนะ
ภาพแบบตื่นตาตื่นใจ
ว่าแบบจะปล่อย เอ็ม วี อะไร
คือเราลุคทุกคนแบบเท่จึ้ง
จริง
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเพลงจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
อืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้าเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
แปะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยหล่อมากทุกคนดูโตขึ้นมากเลยอะโอ้โห
ว้าว
น้องชีพผมฟ้าแบบจึ้งเออ
ต้องการเมื่อไร
ว้าว
ใจทันทีพอเธอไม่ต้องการเมื่อไรเธอก็มาปากใสทุกทีทุกทีรักมันเข้าใจยากแต่ก็รักมากๆคิดจะไม่ใจง่ายแต่สุดท้ายก็พลาดเหมือนว่าโดนเธอยิงแต่ก็ชอบจริงๆแต่แค่
เท่มาก
Bang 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 Every shot into my heart Bang bang
เออ
เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Baby Like the way you love me You're so deep One more shot to my heart Bang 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 bang
อุ้ย
เพลงดีจัง
Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด
โตโตขึ้นมากเลยครับ
จริง โอ้โหคุณอเล็ก
คุณอเล็กซ์แบบพี่ซ่าพี่เจเท่มากเลย
จริง
To the back switch front to the back
แล็บไลเวอร์
พวกเราแบกแต่เธอสำคัญเป็น on the back Trust me รักมันเข้าใจยากแต่ก็รักมากๆคิดจะไม่จะง่ายแต่สุดท้ายก็พลาดเหมือนว่าโดนที่ยิงแต่ก็ชอบจริงๆแต่แค่ on the way it's the wild feeling Bang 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 Every shot into my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 Baby ความเจ็บฉันยอมเป็นอะไรที่ฉันชอบ The way you love me 'cause so deep One more shot to
ออโต้โตมาก โอ้หล่อมากแอดดอก
Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Baby ความเจ็บฉันยอมเป็นอะไรที่ฉันชอบ The way you love me 'cause so deep One more shot to my heart ต่อให้จะช้ำสัก
ว้าว
แต่ไม่เป็นไร
โอ้โห
เธอ I want this feeling I want
โอ้โห
ต่อให้มีคิวที่เท่าไร
vocal อะเนาะ
จริง ว้าว เออ
วนเวียนอยู่ในหัวใจไร้ทางออก Alright บางทีคนเราก็ไม่ต้องการได้คำตอบ
โอ้พี่มิน
Bang bang bang
โอ้
Every shot right to my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 Baby ความเจ็บฉันยาว
เพลงอันนี้ดีมาก
The way you love me it cuts so deep One more shot to my heart Bang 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 Every shot to my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 Baby ความเจ็บฉันยาวเป็นอะไรฉันชอบ
เออ
The way you love me it cuts so deep One more shot to my heart Bang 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 Every shot to my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 Baby ความเจ็บฉันยากเป็นอะไรฉันชอบ Like the way you love me got so deep One more shot to my heart
ว้าว
แบงเลิศมากค่ะ
เย้จบไปแล้ว
จบไปแล้วค่ะทุกคน
ดีมาก
ตบมือเลยค่ะ นี่ว่าถ้าเกิดอีดอนอยู่อีดอนกรีดแน่นอน
ตุ้มแตกอีกแล้ว
อีดอนชอบอะไรแบบนี้มากทุกคน
เท่มาก
เซอร์ไพรส์มากคือตั้งแต่ที่บอกไปตอนต้นคลิปว่า
อืมที่ปล่อยภาพออกมา
ตั้งแต่ ภาพปล่อยมาคือแตกแตนสุดๆ ก็เลยคาดหวังเพลงเลย แล้วซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริง
ๆ เออ เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งนะที่เด็กๆทำได้ดีมากเลยอะ
ๆเนาะคือมันเห็นถึงการเติบโตขึ้นของน้องๆ คือ character ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เพลงเนี้ยซิงเกิลเนี้ย ทุกคนดูโตขึ้น ทุกคนดูมีการปรับลุคให้ดูโตขึ้น
แล้วก็ดูแข็งแรง
เนาะดูแข็งแรงเนาะ
ใช่ คือน้องๆทุกคนทั้งแบบเสียงทั้ง performance ในการเต้นอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเด็กๆแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆ ครั้งที่เราดูอยู่แล้วอะเออเรารู้สึกว่าน้องมีอะไรใหม่
ใช่ทุก comeback เลยอะ
ๆ มา ให้เราแบบเสพตลอดเวลา
จริงอันเนี้ยต้องยอมรับเลยนะว่า เพลงดีมาก
จริงแล้วก็เพลงติดหู
Bang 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 อะไรเงี้ย
อืม
เนาะ
ใช่ แล้วน้องๆก็คือเท่มากเลยใน เอ็ม วี
จริงเท่มาก คือแตกต่างตั้งแต่การปรับลุคทำสีผมที่จึ้งสุดๆของแต่ละคนไปแล้วทุกคน
สว่างจัดเลยอ่ะแบบบรอนซ์ทอง
บอลแดงฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเป็น แล้วก็ M เอ็ม วี เนี่ยแต่งหน้าแต่งตากันแบบหนักมากๆ
จริง
แต่ทุกคนแต่มันเท่
อืม
นึกออกไหมคือแบบอย่างแบบน้องชีตอย่างเงี้ยตาแดงแบบทุกคน
แพ้กุ้ง
ทุกคนแบบตาแดงตาแบบสีจัดมากแต่แบบมันเท่มาก
เท่
กับ costume กับภาพใน เอ็ม วี กับท่าเต้นอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ส่งเสริมให้น้องๆดูเท่อะจริงเนาะ
อืม จริง
มันดูแบบไม่ไม่ไม่แปลกอะ
อืม
เนาะ
ใช่คือ mood อะไรทุกอย่างมันไปด้วยกันไง มันก็เลยทำให้ดูแล้วแบบโอ้โหทุกอย่างแบบดูลงตัว
จริง
เออแบบน้องๆมีความเท่แล้วก็แบบมีช็อตที่แบบเขาร้องแรปกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มีการแบบมีทั้ง high note หรืออะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เขารู้สึกว่าแบบ
ประสานอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆเก่งอะแบบ
จริง
เนาะเห็นเห็นเขาเต้นแล้วก็มีการแบบผลัดหมุนเวียนกันแบบมาอยู่ center อะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ได้เห็นทุกคนแบบชัดเจน
จริงแล้วมันแล้วมันแบบนี่รู้สึกว่าเลยนะว่า มันไม่ได้เต้นอย่างเดียวมันมีแบบกระโดดมีนู่นมีนี่ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือพอแบบเพลงสไตล์เงี้ยมันมีการแบบ bang bang กันมันต้องดูมี action อะไรที่มันมากกว่าการเต้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่น้องก็ทำได้ดี inner อินใจคือทะลุมาก เราชอบชอบ look หลายคนมาก แบบเกือบทุกคนเลยอะที่แบบเปลี่ยนแบบอย่างออโต้แบบถอดแว่นใส่น่าจะใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ย
ผมแดง
น้องเฟรมดูโตขึ้นมาก
น้องเฟรมเท่มาก
น้องเฟรมเท่มาก
จริงคือจังหวะแบบหน้าแบบขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะคือเท่มาก
พี่เจหล่อมาก
หล่อมากตั้งแต่เปิดเลย
จริง แบบ
ดีมาก
อเล็กซ์โอโบ น้องชีตอาโป
จี
อย่างเงี้ย
ซัง
แมดดอก
โอ้หลายคนแบบว้าวเรามากเลยนะ
ว้าวมาก
ในเพลงนี้จริงทุกคนแบบดีมาก
จริง คือดูแล้วเพลินมากอะแบบ ทุกคนจะเห็นว่าตอน react ก็คือแบบไปไปไปแบบเต้นเต้นไปด้วยอะคือมันสนุกมากจริง
เพลงแบบมันแบบเหมาะกับการขยับตัวตามน้องๆเลยเนาะ
เนอะ แบบรอลุ้นเลยอะคือ แบบน้องๆได้ปล่อยอะไรมาก็คือว้าวซ่าตลอด
จริง
เนาะ
มันน้องก็มันจะมีคอนเสิร์ต
ครบรอบ
ครบรอบของ
เดบิวต์ครบรอบปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนาะ
ใช่ จริงแล้วก็เออเด็กๆเก่งแหละ ถ้าแบบใครได้ไปดูเนาะก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆกันเยอะๆนะ
ใช่ทุกคน
เพราะว่าเออน้องๆเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกวันจริง ๆ แล้วก็มีเพลงหลากหลากหลายแนว
เนาะ
ให้เราแบบได้เสพ
ได้เสพจริง
ใช่ ทุกๆ ครั้งที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็แบบไม่ซ้ำแนวกัน
สนุกมาก นะคะทุกคน
ใช่เพลงช้าเพลงเร็วมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ก็ เป็นกำลังใจให้น้องไดเสมอ
ใช่
นะคะเดี๋ยวไว้มีอะไรแล้วก็จะทยอยทับอีกแน่นอนนะครับผม
จ้า ถูกต้องถูกต้อง
โอเค วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แป้งแป้ง
แป้ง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 